ครับผมครับสวัสดีครับสินค้าจากร้านพานิชภัณฑ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่ นะครับตามที่ลูกค้าเรียกมานะครับผม นะฮะ Banax SX นะครับผม spool สีเงินนะครับผมตัวนี้ นะฮะตอนแรกก็ว่านึกว่าจะไม่ได้มาอีกแล้วนะครับผม นะฮะชุดนี้ก็เป็นน่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับผมของปีนะครับผม แล้วก็น่าจะเลิกผลิตแล้วด้วยนะครับผม นะฮะจากการถามเซลล์นะครับผมนะฮะเซลล์บอกว่าเลิกผลิตไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มีอยู่แค่ในตลาดนะครับผมและที่บริษัทอีกนิดๆหน่อยๆนะครับผม นะฮะ ชุดนี้ที่ผมได้มาก็มีเบอร์ 2,000 นะครับผม นะฮะ Banax SX 2,000 นะฮะ 3,000 และ 4,000 นะครับผม 5,000 ไม่ได้ของแล้วนะครับก็คือ 5,000 ปิดจ็อบไปได้เลยนะครับผมหมดไปแล้วนะครับผม นะฮะชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับผมชุดนี้ผมสั่งมาอย่างเบอร์ละ10ตัวนะครับผมชุดนี้ นะฮะก็อาจจะสั่งเพิ่มได้อีกนะฮะเบอร์ 3,000 2,000 4,000 นะฮะก็ยังอาจจะสั่งเพิ่มได้อีก ที่บริษัทนะฮะก็คือชุดนี้น่าจะเลิกผลิตไปเลย นะครับผมนะฮะเหมือนพวกรอก BG อะไรต่างๆนะครับผมก็คือเลิกผลิตนะครับผม ทำมานานแล้วนะครับพวกเบาหลอมอะไรก็อาจจะพังไปหมดแล้ว นะพวกนะครับผม นะตัวนี้ก็เป็นรอกตระกูลแก่งตัวหนึ่งนะครับผมที่อายุอานานโอ้โหเยอะมากเลยนะครับผม นะฮะลูกปืน3ตลับนะฮะสเปซสแตนเลสนะครับลงน้ำเค็มได้แบบสบายๆนะครับผม นะตัวเรือนก็ body ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมการจุสายค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็คือรอกเป็นรอกทรงเก่าๆนะครับผม นะฮะตั้งแต่มันเป็นแบนโดนะครับเมื่อก่อนนี้ชื่อแบนโดนะครับตอนนี้เป็น Banax ไปแล้วนะครับผม นะฮะ ชุดนี้ก็มีการปรับราคาขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะขึ้นมา50 บาทนะครับผม 2,000 3,000 นะฮะ 1,400 นะครับผมนะฮะ 4,000 นะฮะ 1,450 นะฮะส่วนรายละเอียดต่างๆนี่น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับผมขนาดตัวอะไรต่างๆนะครับผม นะฮะก็ค่อนข้างใหญ่นะครับอย่างเบอร์ 2,000 นี่โอ้นี่โป้ใส่ไปได้สบายเลยนะครับผม นะฮะเนี่ยนะฮะอันนี้เบอร์ 3,000 ก็เริ่มหลวมแล้วนะฮะเบอร์ 4,000 นี่โอ้ยังเยอะเลยนะครับการจุสาย นะค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมนะเบอร์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผม นะฮะเบอร์ 2,000 3,000 4,000 นี่เหลือๆเลยนะครับผม งานยี่สกอ่างงานทะเลงานแม่น้ำได้หมดเลยนะครับผม นะชุดนี้นะครับผม ใครมีเงินถ้าเอาเข้าจริงๆใครมีเงินก็เก็บเอาไว้ได้นะครับผมพวกนี้นะรอราคาขึ้นนะครับผม นะฮะทิ้งเอาไว้สัก 2-3 ปีผมว่าทะลุ 2,000 แน่ๆ นะครับดูอย่างรอก BG นะครับตอนนี้นะฮะ มีมือหนึ่งนะครับผมแกะกล่องแล้ว 4,000 ไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ไปแล้ว 5,000 แล้วนะครับผม ตระกูล BG นะครับผมเลิกผลิตไปแล้วเหมือนกันนะครับ นะฮะ ก็ตามสภาพนะครับผมตอนนี้ นะฮะของมันเก่าแล้วก็ต้องเลิกผลิตกันไป คนที่อยากได้ก็ต้องสู้ราคากันหน่อย นะครับผม นะสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม นะสนใจสั่งได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับนะฮะเบอร์โทรถ้าหายากก็เดี๋ยวจะบอกให้ 088 นะฮะ 1 6 6 6 6 3 ตัวนะครับแล้วก็100นะครับผม 088 126 100นะครับโทรมาสั่งได้เลยนะครับผมไม่สะดวกเล่นเฟซเล่นไลน์ สั่งออนไลน์ไม่สะดวกก็โทรมาสั่งได้นะครับผม นะฮะ สินค้าก็ ถ้ามีก็ช่วงนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะ ดูแล้วก็ยังพอมีแต่ก็คือถ้าทิ้งเอาไว้สัก 4-5 เดือนนี่ผมว่าไม่แน่นะครับผม น่าจะหมดจากตลาดไปเลยนะครับผม หายไปเลยนะครับผมนะฮะ โอเค ครับผมครับสวัสดีครับ